คุณผู้ชมครับขยับมาดูเรื่องนี้ครับที่นำเสนอกันกรณีของหมอพื้นบ้านหมอสมุนไพรรักษาฝีในปากคุณยายท่านหนึ่งแล้วก็มีการโพสต์คลิปวิดีโอในโลกออนไลน์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันเพราะว่าวิธีการรักษาคืออมหมากพลูเหล้าขาวแล้วก็พ่นใส่ปากคุณยายที่เป็นคนไข้เนี่ยนะครับ ทีนี้ฮะล่าสุดสาธารณสุขไปตรวจสอบ บอกเลยแบบนี้มีความผิดเพราะว่าเรื่องของสุขอนามัยไม่ถูกต้องนะฮะ เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับชายคนหนึ่งอ้างตัวเป็นหมอสมุนไพรพื้นบ้านที่ขอนแก่นแล้วก็มีคลิปเนี้ยโพสต์ออกมารักษาโรคให้กับคุณยายท่านหนึ่งบริกรรมคาถาเลยฮะ
ค่ะ
ก่อนที่จะอมเหล้าขาวแล้วก็พ่นใส่ปากคุณยาย แล้วก็บอกว่าที่พึ่งสุดท้ายฝีภายในปาก โอ้โหวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักครับ
ค่ะ
หลายคนบอกว่าจะหนักกว่าเดิมไหมเนี่ยคุณยาย้มันจะติดเชื้อไหมเนี่ย
โอ
ความปลอดภัยอยู่ตรงไหนสุขลักษณะอยู่ตรงไหน ล่าสุดนะครับนายแพทย์สาธารณสุขขอนแก่นตรวจสอบคลิปดังกล่าวพบว่านี่เป็นการรักษาไม่ถูกสุขอนามัยขั้นพื้นฐานครับเนื่องจากว่าแบบนี้ มันมีน้ำลายอ่ะ
อืม
มีอยู่แล้วเลยอ่ะ
มันพ่นใส่ปากใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
พูดง่ายๆมันพ่นน้ำลายอ่ะอาจจะมีเชื้อโรค
ค่ะ
จากผู้ที่ทำการรักษากระจายไปยังผู้ป่วยเนี่ยผ่านช่องปากผ่านจมูกผ่านตามันรับเชื้อได้หมด มันทำให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าสู่ร่างกายแล้วมันติดเชื้อได้ในที่สุด ขณะที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอโนนศิลาลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ที่บอกว่าเป็นหมอพื้นบ้านเป็นหมอสมุนไพรเนี่ย
อืม
ไม่ได้จบหลักสูตรทางการแพทย์ครับ
อ้าว
ไม่ได้ขออนุญาตจัดตั้งเป็นสถานพยาบาลครับ
อืม
และไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทางการแพทย์ด้วย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลยฮะ
ทราบว่าเรียนจบ นะฮะเรียนจบ ปริญญาบางสาขาแต่ไม่ใช่สาขาที่ประกอบวิชาชีพได้ นะครับแล้วก็ยังไม่เคยไปสอบ ใบประกอบวิชาชีพใดๆอันนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ในการรักษาอยู่แล้ว นะครับอันที่สองก็ สถานที่ดังกล่าวก็ ไม่ไม่มีการขออนุญาตใดๆทั้งสิ้น ถ้าเข้าข่ายการรักษาเนี่ยก็คือผิดหลายกระทงมีทั้งโทษจำโทษปรับ
คุณหมอบอกว่าในขอนแก่นเนี่ยมีหมอพื้นบ้านมีจริงๆฮะ
ค่ะ
แต่ผ่านการรับรองแล้วกว่าหนึ่งร้อยรายแต่กรณีนี้เนี่ยไม่เข้าข่ายเป็นหมอพื้นบ้านเลยครับ
อืม
แนะนำพี่น้องประชาชนถ้าท่านมีอาการเจ็บป่วยที่อยู่ตามหมู่บ้านตามชุมชนเนี่ยปรึกษาอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน
ค่ะ
อสมครับ
อืม
ค่ะ
ในหมู่บ้านเราเนี่ยแหละเพื่อทำการส่งต่อรักษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือว่าสถานพยาบาลใกล้บ้าน เนี่ยแบบนี้โอ้อันตรายนะครับ
อืม